เลือกเอาที่ โอ้ กล้องทันบ่ล่ะ เอ็ดใหม่ดู เอ็ดใหม่ดูแบบเมื่อกี้นี่
บ่ทันแล้ว
เอาใหม่ เอาใหม่
ขาดแล้ว
เอาใหม่
สองเก็บเลย
เอง ลักซอกหน่อไม้ก็เป็น เออ
มันบ่ฮักแค่เครื่อง
ปาด กองเจงเพ่ง สีงามงาม
เหลืองอร่ามงามตา สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
อุปกรณ์ของเรา พากันมาเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่า มาแล้วสูงไปเลย
สาวติ๊กว่าสิมาหาหน่อไม้ไปซุป ได้อยู่หั่นเด้
สูงหมดเลย มันเข้าบ่ได้น้ำแหละตอนนั้นน่ะ
ซุปไว้ไปวัดมื้ออื่นพี่น้องจ๋า ช่วงหนึ่งค่ะ น้ำหลายเด้นี่ พัดไปเบิด
เข้ามาบ่ได้ได้นี่ น้ำหลาย
โอ้ย สะใจคุณนะ หน่อใหญ่ๆ เลย เป็นลำเทียนเบิดละ แหนงก็เอาบ่เคนเลย เอาเกาะได้ ผีข้างนอกก็บ่อึด เอาไปต้มไปกินกับป่นกับแจ่ว หน่อไม้ไผ่ป่ายามนี่เพิ่นเป็นสีนี่ค่ะ เพิ่นสิมีกลิ่นหอม บางคนเอิ้นหน่อไม้มันหมู มันสูงแบบนี้แหละ โอ้ เสียงเกาะคักขนาดบ่เคนเลย ทึกแฮงๆ เก็บทีหลัง ข้อดีของเพิ่นคือสีชัด จังใดก็บ่หลง พี่โกพี่ เต็มโกเลย เห็นน้องเห็นบ่ ส้มๆ นะ ได้ปะ
ได้บ่แม่ มุมเกาะ มุมเลย โอ้ ลอยมานี่แล้ว
มา มีไส้นี่อยู่บ่
นี่
บ่ เป็นหยัง ย้อนแสงจักหน่อยยามแลง เดี๋ยวสาวติ๊กขอไปฝั่งที่ก่อน จะได้บ่ย้อนแสง ว่ามาเบิ่งดอกดินนำมาแล้ว บ่ออกพี่น้องจ๋า หรือมันบ่ออกเพราะน้ำหลากมึงนี่ ปกติดอกดินจะออกนำบ่นี่ แหนงเด้อจ้ะนี่ เอาหน่อก่อนหน้าเลย เพิ่นเลยแตกตามลำบัดนี้ เป็นแหนง เออ เบิดฤดูนี่เลย บ่ได้กินได้บัดนี้เนาะ บ่กิน มันสิเบิดแล้วได้บัดนี้ได้ ถ้าสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุง เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ฟ้าวเด้อบัดนี้เด้อ
มันสูงหมดแล้ว
เกาะเลยแหนงค่ะ
มันสูงหมดแล้ว ข้างนอกน้ำท่วม น้ำลงพุ้นแหละ ได้
โอ้ หากะหน่อบักใหญ่ ยันเอาบ่ได้
บ่ถึง ถึงได้อยู่เด้ ไม้บ่ถึง ยาวกว่านี้จักหน่อยแล้วก็ดีเลยแหละ ไม้นี่
กองไว้โคนนี่ก่อน แล้วพอไล่เก็บสิ กอพี้ก็เต็มนึง ถ้ามองด้วยตาเปล่าสิเห็นส้มแป๊ดทั้งกอเลย แต่นี่ผ่านกล้องมันบ่ค่อยเห็น ผู้กอผู้กะส้มแป๊ด อันใดที่เฮาเอาบ่ได้ เฮาก็เอาไว้ให้เพิ่นเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นลำต่อไป ออนซอนกอนี่พี่น้องเบิ่งบ่ ส้มเต็มกอเลย
คือจิ้มน้ำพริกอันนี้
แม่น ต้มทั้งเปลือก ต้มนานแน่
อย่าไป อย่าไปนะ
เก็บทีหลัง ส่ำสิแกงกอนี่พอกิน พอแกง พอเลย
พอเลย
ยังบูดเด้พี่น้อง หมูกอง ส้มแป๊ดอยู่ทางผู้เอาบ่ได้ เลือกเอาที่ โอ้ กล้องทันบ่ล่ะ เอ็ดใหม่ดู เอ็ดใหม่ดูแบบเมื่อกี้นี่
บ่ทันแล้ว
เอาใหม่ เอาใหม่
ขาดแล้ว
เอาใหม่
ศอกเจ็บเลย
แกงสับศอกหน่อไม้ก็เป็น เออ
มันบ่ฮักแกเทื่อนะ
สร้างเป็นเนาะ เอาไว้ให้มันเป็นกอซะอันนี้ กอนี่เด้ มีอยู่บ่ มี
ที่จิ้มน้ำพริกรุ่นน้อยๆ
เออ ก็เอาไหม เห็นบ่ มันย้อนแสงมุมนี้สิบ่เห็น
ไปจ้ำแจ่ว
ทิศตะเวนอยู่ทางนี้ เนาะ
มันพอดีจิ้มแจ่วเลย
ตัดเอาแต่ปลายๆ มาเลย เอาไปต้ม ต้มกับเปลืองถ่านหน่อยจักหน้อย เผื่อมันจืด
ดีจ้ำแจ่ว
มันหอมเด้หน่อไม้อันนี้ อ่ะ ให้บ่าวเคนเคาะให้แล้วก็ เดี๋ยวซอยกันเก็บ จะมาเบิ่งได้หน่อยได้หลายส่ำใดเพื่อแต่ง เอาเมือแบบนี้บ่ได้เด้ หนักเด้ ป๊าด กองเจงเพ่ง <laughs> สีงามงาม
เหลืองอร่ามงามตา ดิ ลื่นเพียงมันเพื่อ
เพิ่นเอิ้นหน่อไม้มันหมูยามนี้เลย ระหว่างบ่าวเคนเกาะ สาวติ๊กเลยเก็บมากองไว้ถ่าจ้ะพุ้นนะ มื่นมื่นขนมา หอบใส่เสื้อมา ลื่นหน้าลื่นหลังอยู่
หอบบ่ได้ได้เด้อ
หอมหอมเลยจ้ะหน่อไม้ ถ้าเป็นเพิ่นยาวเป็นสีแบบนี้เลย นี่แหละ ไปต้มลงหม้อใหญ่ๆ เฮาค่ะ บ่เอา เออ เอาเขตนั้นแหละ มันแก่แล้วเด้อพี่น้องทางนั้นค่ะ
ดี ปาดโธ่ เหมือนเทียนเลยนะ
เหมือนเทียนเลย
เหมือนเทียนเลย
มาซับปอกๆ เลย นั่นแหละ หาอันก็แสงบ่ได้ เออ เสียงฟ้าฮ้อง
ฟ้าฮ้องบึ้มๆ ดีเลย
หน่อใหญ่ไว้ เว้นไว้จักสามหน่อเด้อ เอาไปเผาซุป
รุ่นนี้บ่
จ้า นั่นแหละ
พอไหม
พอ
นี่ไปต้มกินกับน้ำพริก มันแซ่บแท้เด้อ ผู้ใดเคยกิน จะรู้แบบอารมณ์แบบแกะหน่อไม้ แล้วก็จิ้มน้ำพริก
ต้มใส่ผงชูรสจักห่อหรือ 20 ห่อนึง
<laughs> นัวปะคัก
นัวปะคัก
มันจะได้อรรถรสตอนกินนี่แหละ <laughs> มันได้ปอกนำเด้ หน่อไม้ แม่น นี่ มันบ่มีคายหรือบ่มีขนหลาย มันบ่คัน
ต้ม
คนว่าประจักษ์คายคืออะไรบ่าวเคน เห็นบอกปลาเข็งฮะ ปลาเข็งคือปลาอะไรบ่าวเคน เห็นไหม
ธรรมดาละ
มันคือปลาหมอครับ
พี่น้องภาคกลางเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ยังฟังภาษาอีสานบ้านเฮาบ่ออก
เพิ่นก็ติดตามเฮาอยู่ นี่ดูนี่ นี่ก็น้ำพริกฮะ ป่นปู ป่นปลา ป่นกบ
โอ้ ยามนี่กบน้อย เมือนี่ใส่กบน้อยไว้เนาะ
ถึงแงบอะ
ถึงแงบ แต่มื้ออื่นเอาไปวัดเด้ <laughs> ก็อย่าปากท้องพี่น้อง อย่าไอ้นั่น
เกี่ยวกัน
เออ
ดี
ไปวัดหาบ่แม่นมันมีแต่เมนูผักเด้ ปูปลานาเหนียวกบเขียด เนื้อเนื้อหมูหมากาไก่ครบ
นี่เนาะ เอาไว้เผา
แม่น ไอ้เป็นนั่นละไป
เอาไปยาวโหดปัดเกะกะ
เผาซุป
ซุป
จักถ้วยน้อยนึง มื้ออื่นไปวัด เมนูขนมได้แล้ว ข้าวโพดห่อกาบ พี่น้องเด้ ได้เมนูหยัง ห่อข้าวต้มขนมไปวัดเนาะ มื้อนี้ตัดใบตองหน้าบ้านไผกระตากเต็มนึง
บุญเดือน 10
แม่น บุญข้าวสากเดือน 10
ภาคใต้ก็ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอด บุญเดือน 10 ภาคใต้ฮะ
ศีลหน้า
ศีลหน้า เด้
นี่
เหลืองอร่ามเต็มถุง บัดนี้ซื้อกระเป้ก็สีเหลืองอีก
เข้ากันปะครับ
เอาเก็บเอา ได้ของอยากของกินไว้
เนี่ยของกิน
เออ
มันสิเบิดเลยได้นี่
มื้ออื่นสาวติ๊กอีกหนึ่งเมนู สาวติ๊กสิแกงฟัก โอ้ย บ่แม่น
แกง
แกงบักอึ ใส่ไก่เหนียว ที่ว่ามื้อวาน มื้อวานเลยเนาะเฮาซื้อไก่เหนียวมาตัวนึง
ใช่
แล้วแบ่งแกงกะทิ หน่อไม้ดองครึ่งตัว แล้วยังอีกครึ่งตัว สาวติ๊กสิแกงใส่บักอึ แกงอ่อมใส่บักอึ มื้ออื่นไปวัด
เออ หน่วยเดียวเฮาหั่นแหละ
แม่น กับซุปหน่อไม้นี้ แล้วก็ขนมหวานกับไอ้ข้าวโพดห่อกาบบ่ เพิ่นเอิ้นหาบักสลีเฮาตำ แล้วก็เอาไปห่อนะจ๊ะ เด้ ดอกดินสาวติ๊กสิไปเก็บเพิ่มอยู่ดอก สาวติ๊กก็สิเอาไปทำข้าวเหนียวดอกดินเฮาอีกนี่ ได้กำนึง โอ้ กำนึงนี่ก็แหละแล้วแหละ แต่ก็สิไปเก็บเพิ่มอีก เอา บัดนี้สิลาพี่น้องเมือเลยเด้อ
มือก็กินมันเริ่มเนี่ย มันถึกมันหมูเลย
บ่
มันเลยอ่ะ
เออ ล้าง ล้างเลย
ล้างมัน
อันนี้มันแก่เด้อพี่น้อง อย่าเสียดายเด้อ
มันแก่ มันแก่
เออ มันเป็นแหนงยาวเลย
อ่ะ ได้ของอยากของกิน
แม่น
เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไป กลับบ้าน